เหตุการณ์ซึ่งอันนี้ เท็จจริงประการใดไม่ฟันธงดีกว่าเด็กบอกว่าโดนพ่อข่มขืนแต่ปรากฏแม่เลี้ยงมาที่เกิดเหตุแม่เลี้ยงด่าเด็กว่าเป็นคนโกหกซึ่งหลายคนก็บอกเฮ้ย ถ้าเด็กโดนข่มขืนจริงทำไมแม่เลี้ยงดันไปป้องสามีเดี๋ยวกลับมาเนี่ยฮะภาพที่มันบีบใจเกิดอะไรขึ้น
ร้านค้าลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Grab Unlimited รับโค้ดลดเพิ่ม จี ยู Bonus และส่งฟรีทั้งปี วันนี้ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สั่งเลย
ผ่อนหายใจแล้วไปต่อ
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน รักษาด้วย กาวิสคอน Dual Action
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ทุกวัน ทุกการชก ทุกการเตะ พ่อแม่คอยปกป้องนิด
ปกป้องมั่นใจด้วยเดตตอลที่ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องด้วยเดตตอล
ทำไมคนไทยติดใจซีวิตเติมรสชาติแห่งความสุข
เติมวิตามินซีให้กัน
แบ่งปันกันได้ทุกที่
มอบสิ่งดีๆให้มีต่อไป
ซีวิตมูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง
ใส่ใจทั่วไทยห่วงใยทุกคน
ชีวิตเหนือระดับคือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด สู่ความเป็นไปได้ใหม่ที่พาชีวิตไปอีกขั้นใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโม่พลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อนสะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโม่พลัสแพ็คใหม่
ถ้าแชมพูที่ใช้ทำได้แค่บำรุงแต่เจอควันทีความหอมหายวับใหม่ Rejoice Jeju Rose Collection เกาหลีพร้อมสามคุณค่าในหนึ่งกลิ่นหอมนุ่มสลวยพร้อมช่วยบำรุงใหม่ Rejoice Jeju Rose
All systems go. Standing by. Mission control.
สบายสบายก็นี่มื้อเที่ยงจัดให้เต็มที่กับ เค เอฟ ซี The Box Club เริ่มต้นเพียงชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน รักษาด้วย กาวิสคอน Dual Action
ใหม่ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับผ้าหลังซักทั้งยับทั้งย้วยแบบนี้ ก็ต้องรีดรีดรีด
แต่เดี๋ยวนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ใหม่ ดาวนี่สูตรช่วยป้องกันผ้ายับ ช่วยป้องกันรอยยับ รู้สึกผ้าอยู่ทรง ดูเรียบ ใส่ได้เลย ด้วยใหม่ ดาวนี่สูตรช่วยป้องกันผ้ายับ
คูโบต้าให้คุณมั่นใจได้ทุกมิติการเกี่ยวนวดข้าว ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า ผ่อนสบายสูงสุด เจ็ดสิบสี่ งวด ดาวน์ต่ำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกมิติของความคุ้มค่า ต้องคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro Series ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สนับสนุนโดยไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิก และหลังผ่าตัดดวงตา กิฟฟารีนไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่มเติมขวดนี้เพื่อผิวดูกระชับ ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
กลับมาครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่มีเหตุการณ์ซึ่งเอาแหละคงจะต้องฟังหูไว้หูถ้าเด็กโดนกระทำก็ต้องเห็นใจเพราะแต่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเด็กเดี๋ยวนี้โกหกก็มีคุณผู้ชมฮะเป็นภาพซึ่งวันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเขาพาเด็กหญิงบีฮะอายุสิบสองปีมาแจ้งความที่โรงพักสภ.บ้านค่ายจังหวัด